มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดไทม์ไลน์แม่ค้าอุตรดิตถ์ติดโควิดลุ้นผลอีก 8 คน กลุ่มเสี่ยงกว่า 100 ผู้ว่าสั่งปิดตลาด เปิดไทม์ไลน์แม่ค้าอาหารทะเลอุตรดิตถ์หลังผลยืนยันติดโควิด ลุ้นอีก 8 คนใกล้ชิดรอผลยืนยัน เผยมีกลุ่มเสี่ยงกว่า 100 คน ผู้ว่าสั่งปิดตลาด งดจัดงานทุกงานที่จะถึงนี้ เมื่อเวลา 15:50 น.วันที่ 21 ธันวาคม 63 ที่ห้องประชุมสว่างบุรี ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ นายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยนายแพทย์เกษมตั้งเกษมสำราญ สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายแพทย์อายุธพมราภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุตรดิตถ์ แถลงกรณีจังหวัดอุตรดิตถ์พบแม่ค้าอาหารทะเล1ราย อายุ 48 ปี ที่เดินทางรับซื้ออาหารทะเลจากตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นแหล่งที่มีการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 อยู่เวลานี้โดยผลตรวจจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดพิษณุโลก ยืนยันว่าแม่ค้าอาหารทะเลดังกล่าว มีผลตรวจเป็นบวก ติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายแรกในการระบาดโควิด -19 รอบใหม่ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ยังนำคนใกล้ชิดทั้งสามีและเพื่อนบ้านรวม 8 ราย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนำสารคัดหลั่งไปตรวจแล้ว แต่ผลยังไม่ออกนายแพทย์เกษมกล่าวว่าสำหรับไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เดินทางไปยังสมุทรสาครเป็นประจำ เพื่อนำอาหารทะเลกลับมาขายที่แผงตลาดป่าขนุน ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกวันศุกร์โดยเช่าห้องพักอยู่ใกล้ๆตลาดดังกล่าว ดังนั้นกลุ่มเสี่ยงจึงเป็นสามี กลุ่มเพื่อนและแม่ค้าพ่อค้า รวมถึงลูกค้าที่เข้าใช้บริการตลาดดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา เฉพาะแม่ค้ากว่า 100 ราย ขณะนี้อยู่ระหว่างเข้าสอบสวนโรค เฝ้าระวัง 14 วัน และจังหวัดอุตรดิตถ์ประกาศปิดตลาดป่าขนุนเป็นระยะเวลา 7 วัน สำหรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวตามขั้นตอนทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ขณะนี้นายผลดำธรรมผู้ว่าอุตรดิตถ์กล่าวว่า หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงประกาศเลื่อนการจัดงานกาชาดและงานพญาพิชัยดาบหักประจำปี 2564 ที่จัดขึ้นวันที่ 7-16 มกราคม 2564 งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์และกิจกรรมที่ประชาชนมาร่วมกลุ่มจำนวนมากออกไปก่อน ส่วนสถานบันเทิงงานรื่นเริงยังคงให้จัดแต่ต้องควบคุมตามมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ